แนะนำการเลือกใช้ปุ๋ยในเครือของ Join&Coin ให้เหมาะสมกับต้นจิงจูฉ่าย ต้นนี้นะครับผมขอจัดอยู่ในประเภทการดูแลพืชไร่ที่กินใบ มันจะคล้ายๆกับผักสวนครัวนะฮะแต่ผักสวนครัวเนี่ยคือเราปลูกไว้หลังบ้าน อันนี้เราปลูกไว้เป็นไร่ๆเพื่อจะเก็บเกี่ยวกินใบ ยกตัวอย่างเช่น พวกหอม พวกกระเทียม ทั้งเก็บหัวทั้งเก็บใบได้หมดครับ พวกผักกาดคะน้ากวางตุ้งอะไรก็แล้วแต่ครับ ซึ่งผักเหล่านี้กินปุ๋ยเก่งมากๆครับ การเจริญเติบโตของมันมันขึ้นอยู่กับปุ๋ยว่ามันเพียงพอหรือเปล่า พวกนี้กินปุ๋ยเก่ง โตไวครับ จึงจำเป็นต้องให้ปุ๋ยอย่างต่อเนื่องเต็มที่ และมันจะให้ผลผลิตกับเราได้เยอะมากๆเลยครับ ซึ่งจริงๆปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะครับ นั่นคือปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยน้ำ แล้วก็อาหารเสริมต้นไม้ เช่นฮิว เช่นแอคมี่ และจะมี สอง สูตรใหญ่ๆนะครับ นั่นคือบำรุงต้น บำรุงใบบำรุงราก อีกสูตรหนึ่งคือบำรุงดอกบำรุงผลงั้นเรามาทำความเข้าใจเรื่องปุ๋ยก่อนนะครับ ปุ๋ยที่ผมอยากจะแนะนำในเคสนี้นะฮะ ประเภทแรกคือปุ๋ยเม็ด มันจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า สูตรด้วยกัน สาม สูตรแรกเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี อีก สอง สูตรคือปุ๋ยอินทรีย์ เอาปุ๋ยอินทรีย์เคมีก่อนครับว่ามันก็จะมีสูตร JC หกสามสาม สูตรทองล้น แปดสามห้า แล้วก็สูตรมูลค้างคาว หกสามสาม ซึ่งตรงนี้เราเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะฮะมันคุณภาพเดียวกันหมดเลยธาตุอาหารครบ สิบสี่ธาตุอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเลย แต่มันต่างกันตรงที่ option เสริมครับ คุณสมบัติพิเศษ ยกตัวอย่างเช่น ปุ๋ย JC หกสามสาม ตัวนี้จะมีซิลิก้านาโนในการเคลือบเม็ดปุ๋ย มันจะมีคุณสมบัติในการปรับสภาพดินซักดินครับฆ่าเชื้อโรคในดิน ลดความเป็นกรดเป็นด่างในดิน ปรับสภาพดินให้มันเป็นกลาง มันก็เลยเหมาะเป็นปุ๋ยตัวแรกที่พี่น้องเกษตรกรควรจะนำไปใช้ เพราะตอนนี้ผมไม่รู้เลยครับว่าดินบ้านเพื่อนเป็นยังไง มีความเป็นกรดเป็นด่างขนาดไหน มีเชื้อโรคเชื้อราเยอะหรือเปล่า ก็ใช้ตัวนี้เลยครับ ปุ๋ย JC หกสาม ในการปรับโครงสร้างดิน ปรับสภาพดิน ปรับระบบนิเวศก่อนครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แต่ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอด หรือแปลงนั้นมีประวัติในการใช้ปุ๋ยเคมี ดินเป็นกรดชอบมีปัญหาเรื่องของเชื้อโรคเชื้อราควรใช้ตัวนี้ครับ ประเดิมเรื่องก่อนฮะ ตัวต่อมาคือทองล้นครับ ทองล้น แปดสามห้า ลักษณะเด่นของเขาคือมีกรดฮิวมิกฟูวิก ซึ่งตัวนี้มันจะส่งเสริมทำให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมันจะค่อยๆปลดปล่อยในปริมาณที่พอเหมาะพอสม แล้วก็ยังสามารถทำให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานมากขึ้นครับ ปลดปล่อยธาตุอาหารได้นาน เสบียงมันก็จะเยอะ ต้นไม้มันก็จะได้กินสารอาหารอยู่อย่างต่อเนื่อง ส่วนปุ๋ยมูลค้างคาวหกสาม พี่น้องเกษตรกรหลายคนถามผมมามากเลยครับว่ามันต่างกับ JC หกสาม ยังไง ความต่างต่างตรงที่ลักษณะเด่นนี่แหละครับ ปุ๋ยมูลค้างคาวจะมีอินทรีย์วัตถุเป็นมูลค้างคาวสูงมากๆ แล้วก็มีกำมะถันสูง เหมาะสำหรับการไล่ศัตรูพืชประเภทหอยครับ และอินทรีย์วัตถุเหล่านี้มันก็จะเป็นอาหารสำหรับจุลินทรีย์ในดินอีกด้วย ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนจะเลือกตัวไหนนะฮะ ถ้าเกิดอยากให้ผมเลือกให้ก็เดี๋ยวทักมาหลังไมค์แล้วกันว่าควรจะเป็นตัวไหนดี แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เคยใช้ตัวไหนเลย ผมแนะนำว่าเป็นปุ๋ย JC หกสาม ประเดิมเรื่องอย่างที่ผมบอกไปครับ ปรับระบบนิเวศของต้นไม้ของเพื่อนให้ดีก่อน แล้วเราต่อไปจะใช้ทองล้นจะใช้มูลค้างคาวหรือจะใช้ JC หกสาม ต่อเนื่อง ก็แล้วแต่ครับ ส่วนอีกสองสูตรที่เหลือครับ มันคือปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์จะมีอยู่สองสูตรด้วยกัน นั่นคือทองล้นสีเขียวกับหนึ่งอินทรีย์ดิน ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่ใช่อินทรีย์เคมี ไม่เหมือนกับปุ๋ยอินทรีย์เคมีสามสูตรแรกที่ผมบอกไป คำว่าอินทรีย์เคมีเนี่ยมันเป็นชื่อทางกฎหมายครับ เคมีที่อยู่ในปุ๋ยของจอห์นคอยสกัดมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ เพราะฉะนั้นจะไร้สารตกค้าง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สบายใจคำว่าเคมีก็อาจจะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นออร์แกนิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองตัวนี้คุณภาพเท่ากันครับ สำหรับปุ๋ยน้ำฉีดพ่นให้ทางใบ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าจำเป็นไหม จำเป็นครับ ยิ่งเคสต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยจำเป็นต้องใช้มากๆครับ เพราะมันกินปุ๋ยเก่ง มันจำเป็นต้องเอาไปเลี้ยงลำต้น เอาไปเลี้ยงลูก เอาไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกาย การฉีดพ่นปุ๋ยน้ำมันคือการย่นย่อระยะทางครับ ถ้าเกิดเราหว่านแต่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวเนี่ย กว่ามันจะดูดซึม กว่ามันจะผ่านอุปสรรคต่างๆนานา จนเข้าไปสู่ท่อน้ำเลี้ยง จนเข้าไปเก็บอยู่ใต้ใบเนี่ย มันอุปสรรคเยอะ เพื่อการตัดอุปสรรคเหล่านี้ทิ้ง ใช้วิธีการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบครับ เหมือนกับส่งอาหารแบบ Delivery ถึงบ้านเลยครับ ฉีดพ่นปุ๊บเข้าใต้ใบ ดูดซึมเอาไปใช้ได้ทันทีเลย ไม่ต้องรอการดูดซึมใดๆทั้งสิ้น ฉีดพ่นให้ต้นไม้ได้ใช้ก่อนฮะ ช่วงเวลาที่ต้นไม้กำลังใช้อยู่เนี่ย ช่วงเวลานั้นมันก็พยายามดูดซึมขึ้นมาครับ มันก็ถึงพอดี ธาตุอาหารที่ได้จากรากมันก็ถึงใบพอดีครับ ต้นไม้ก็จะมีธาตุอาหารได้กินอย่างพอเหมาะพอสมอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ทำให้ต้นไม้เห็นผลไวครับ ซึ่งปุ๋ยน้ำเนี่ยมันขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมี อย่างที่ผมบอกไปครับ เคมีนี้สกัดมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันต้องขึ้นปุ๋ยเคมีก็เพราะว่าในส่วนผสมของปุ๋ยน้ำเนี่ยมันไม่มีอินทรีย์วัตถุครับ มันก็เลยไปขึ้นเป็นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้ เป็นเคมีแต่เป็นเคมีที่สกัดมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไร้สารตกค้างครับ มันก็จะมีอยู่สองสูตรด้วยกันครับ สูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงราก นั่นก็คือปุ๋ยน้ำ สามศูนย์หนึ่ง ครับ สีเขียว ซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบ สิบสี่ ธาตุอาหารครับ โดยเน้นแมกนีเซียมธาตุเหล็กสังกะสีบำรุงโตครับ เขียวทนเขียวนาน ถ้าจะให้ดีมากขึ้นนะครับ ควรจะผสมใช้ควบคู่กับฮิวก็จะดีมากเลย ตัวฮิวจะเป็นไคโตซาน ฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บ ผสมรวมกันแล้วเนี่ย มันจะช่วยปรับสภาพน้ำให้มันละเอียดมากขึ้น แล้วก็ช่วยเคลือบลำต้นครับ ทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้น ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา ดักจับเชื้อโรคเชื้อรา แล้วยังเป็นสารจับใบให้กับต้นไม้ได้ด้วย ตัวนี้แหละเป็นอาหารเสริมสำหรับต้นไม้ มันก็จะมีสองสูตรครับ ฮิวหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุกไม้ขนาดเล็ก เพราะมันจะเน้นทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่ง ส่วนฮิวสองครับสำหรับไม้ยืนต้นไม้ขนาดใหญ่ เพราะมันจะเน้นเรื่องของการดักจับเชื้อโรคเชื้อรา แล้วก็จะมีตัวเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือแอคมี่เป็นสมุนไพรเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อรา ตัวฮิวเป็นตัวจับตัวแอคมี่เป็นตัวจัดการครับ จัดการเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่บริเวณลำต้นและบริเวณใบ ถ้าเป็นบริเวณพื้นเนี่ยใช้ JC สาม แอคมี่เนี่ยใช้ไม่มากครับ ผสมฉีดพ่นเดือนละหนึ่งครั้งก็พอ ยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดต้นไม้เราติดเชื้อโรคเชื้อราแล้วเนี่ย อันนี้ฉีดพ่นไปเลยครับ วันเว้นวัน วันเว้นวันครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งจนกว่าจะหาย และถ้าอยากให้ต้นไม้เราโตมากขึ้นกว่านี้อย่างสมบูรณ์แบบมากกว่านี้ ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งครับ นั่นคือพลัสวัน Plus One เนี่ยมันคือกรดอะมิโนครับพอเราฉีดพ่นไปปุ๊บกรดอะมิโนนี้มันจะดูดซึมแล้วใช้ได้ทันทีเลยครับโดยที่ไม่ต้องรอสังเคราะห์แสงต้นไม้ในพอเวลามันกินธาตุอาหารปุ๊บมันก็จะเอาไปเก็บไว้เป็นแป้งรอสังเคราะห์แสงปรุงแป้งนี้ให้กลายมาเป็นน้ำตาลปรุงน้ำตาลให้กลายมาเป็นกรดอะมิโนแต่ตัวนี้เราไม่ต้องรอปรุงอาหารครับฉีดพ่นต้นไม้นำไปใช้ได้ทันทีเลยถือว่าเป็นปุ๋ยก๊อกแรกสำหรับต้นไม้เอาไปใช้ก่อนเลยครับช่วงเวลาที่ต้นไม้ใช้ธาตุอาหารในปุ๋ยน้ำที่กักเก็บไว้ใต้ใบมันก็เริ่มถูกปรุงไปเป็นกรดอะมิโนเป็นปุ๋ยก๊อกสองครับและช่วงเวลาปรุงอาหารนี้ธาตุอาหารที่มาจากดินมันก็ขึ้นถึงใต้ใบพอดีกลายเป็นปุ๋ยก๊อกสามนั่นเองจอห์นคอยมีปุ๋ยแบบสามก๊อกแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณจำกัดเราอาจจะใช้แค่ปุ๋ยก๊อกสองปุ๋ยก๊อกสามก็ได้ไม่ต้องใช้ปุ๋ยก๊อกแรกก็ได้อันนี้แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ต้นไม้ฟื้นตัวเร็วเติบโตไวก็ควรจะใช้ควบคู่กับ plus one ด้วยฮะอีกสูตรหนึ่งคือสูตรบำรุงดอกผลก็จะคล้ายๆกับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นแหละแต่กลับกันครับเปลี่ยนจากสามศูนย์หนึ่งเป็น F plus ตัว F plus คือธาตุอาหารครบสิบสี่ธาตุอาหารเหมือนกันครับโดยเน้นแคลเซียมโบรอนส่วนฮิวใช้เหมือนเดิมแอคมี่ใช้เหมือนเดิมถ้าเกิดอยากจะเพิ่มการบำรุงให้มันมากขึ้นมีปุ๋ยก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสามครบก็จะต้องเพิ่ม plus ทูอีกขวดหนึ่งด้วยครับ plus ทูเนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่มันจะเน้นเรื่องของการบำรุงดอกบำรุงผลโดยเฉพาะอันนี้คือปุ๋ยของจอห์นคอยมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะซึ่งปุ๋ยน้ำทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับสามารถผสมรวมใช้ได้ในคราวเดียวกันได้เลยนะฮะใส่ฮิวลงไปก่อนแล้วค่อยใส่อย่างอื่นตามแต่ไม่ควรจะใส่ผสมรวมกับพวกสารเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงหรือปุ๋ยเคมียี่ห้ออื่นๆเพราะว่าผมไม่รู้เลยครับว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างผมเคยมีประสบการณ์ว่าใช้ร่วมกับสิ่งเหล่านี้แล้วมันกลายเป็นเมือกครับแล้วก็ไม่ควรผสมกับพวกเชื้อจุลินทรีย์ครับบิวเรียเมทาไลเซียมไตโคเดอร์มาหรือเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเพราะตัวฮิวมันจะดักจับพวกเชื้อพวกนี้หมดเลยดังนั้นไม่ควรจะผสมรวมกันครับทีนี้มันก็อยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้ปุ๋ยของเพื่อนละครับว่าเพื่อนๆมีวัตถุประสงค์ยังไงซึ่งไม้ประเภทนี้เนี่ยผมก็จะแบ่งออกเป็นสองช่วงอายุด้วยกันคือช่วงบำรุงการเจริญเติบโตคือวัยกำลังโตตั้งแต่เล็กๆจนถึงโตกับอีกช่วงคือช่วงเก็บผลผลิตอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาไหนเอาอย่างนี้แล้วกันผมจะเล่าวิธีการใช้ตั้งแต่ต้นทางจนจบเลยดีกว่าครบวงจรเลยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันในคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับผมแค่รวบรวมตามสถิติที่เกิดจากประสบการณ์ตัวผมเองและลูกค้าหลายๆท่านที่เคยใช้ตามสูตรผมแล้วเกิดความประทับใจแต่ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมแนะนำเรื่องของวิธีการใช้ปุ๋ยในเครือของจอห์นคอยเท่านั้นส่วนเทคนิคอื่นๆวิธีการต่างๆตามทฤษฎีตามภูมิปัญญาชาวบ้านตามปราชญ์การเกษตรผมจะไม่แตะนะฮะเพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆเก่งมากกว่าผมอยู่แล้วครับงั้นเราเริ่มมาตั้งแต่การเริ่มเตรียมดินเตรียมความพร้อมในการลงต้นกล้าก่อนเลยครับเมื่อพืชประเภทนี้เราปลูกเป็นไร่ๆพอเวลาเราปรับที่เนี่ยเราก็ต้องปรับทั้งแปลงใช่ไหมฮะในส่วนนี้พอเวลาเราไถปรับที่เนี่ยเราหว่านไปเลยครับปุ๋ย JC หก หกสามสาม สองกระสอบต่อหนึ่งไร่ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า วันถึง สามสิบ วันครับ หลังจากนั้นก็ลงต้นพันธุ์ได้เลย
ในกรณีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะแช่ต้นพันธุ์เราอยากจะแช่เมล็ดพันธุ์ก็สามารถทำได้นะครับโดยใช้ปุ๋ยน้ำ JC สามศูนย์หนึ่ง plus หนึ่ง หิวผสมลงในน้ำแช่ได้เลยนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสักหนึ่งคืนก็ได้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนใครเคยแช่ขนาดไหนเคยเคยแช่ระยะขนาดไหนก็แช่ประมาณนั้นได้เลยใช้ปุ๋ยน้ำของจอห์นคอยร่วมด้วยได้ครับและเทคนิคพิเศษนะครับสำหรับเมล็ดพันธุ์ถ้าเกิดเรากลัวไม่อยากจะให้แมลงเนี่ยมาคาบเมล็ดพันธุ์ของเราไปเนี่ยก็อาจจะแช่ด้วยน้ำบอระเพ็ดก็ได้เหมือนกันในการแช่นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ยาฆ่าเชื้อรา ยาฆ่าแมลงหรือยาอะไรก็ได้ครับผมใส่ผสมรวมกันได้เลยแล้วก็ใส่แอคมี่เข้าไปด้วยเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราในท่อนพันธุ์ของเราแต่ก็อย่าแช่นานเกินไปนะครับเพราะว่าการแช่ด้วยปุ๋ยน้ำของจอห์นคอยเนี่ยอาจจะทำให้รากมันงอกเร็วถ้าเกิดเอาเข้าเครื่องเนี่ยบางทีอาจจะทำให้รากขาดได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
และถ้าเกิดเราอยากจะหว่านปุ๋ยอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราอาจจะใช้ปุ๋ยเม็ดสูตรไหนก็ได้นะฮะหนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่หว่านเพื่อบำรุงต้น ส่วนปุ๋ยน้ำเราจะใช้ตอนที่มันแตกใบใหม่มาแล้ว ก็จะใช้สูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงราก JC สามศูนย์หนึ่ง plus หนึ่ง หิวหนึ่ง แล้วก็แอคมี่ฉีดพ่นทุกๆห้าวันก็ดีครับ เจ็ดวันก็ได้หรือ สิบสี่ วันก็ได้ และทุกๆหนึ่งเดือนก็ผสมแอคมี่เข้าไปเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราพอถึงกลางฤดูกาลปุ๊บเราหว่านปุ๋ยเม็ดอีกหนึ่งรอบครับหนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่แล้วก็รอเก็บเกี่ยวได้เลยฮะหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บเราปรับที่ใหม่ใช่ไหมฮะไถที่ใหม่ก็เข้าสู่เดิมครับหว่านปุ๋ย JC หกสาม สองกระสอบต่อหนึ่งไร่แล้วทำเหมือนเดิมแค่นี้ก็จบแล้วครับสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนปุ๋ยมาใช้ปุ๋ยในเครือของจอห์นคอยแบบกลางฤดูกาลเนี่ยคือเราเคยใช้ปุ๋ยเคมีมาเดิมก่อนแล้วรอบต่อไปจะเปลี่ยนเป็นปุ๋ยของจอห์นคอยแล้วผมแนะนำว่าให้ผสมปุ๋ยเคมีเดิมกับปุ๋ยเม็ดของจอห์นคอยเนี่ยอย่างละครึ่งครึ่งแล้วก็หว่านเดี๋ยวฤดูกาลหน้าเราค่อยใช้ปุ๋ยของจอห์นคอยแบบ full set เต็ม steam ครับถ้าเพื่อนๆจะปลูกต้นไม้นี้แบบรายต้นเอาใส่กระถางหรือปลูกแค่ต้นสองต้นไม่ได้ปลูกเป็นไร่ก็สามารถทำได้ครับปุ๋ยน้ำฉีดพ่นเหมือนเดิมส่วนปุ๋ยเม็ดครับใช้แค่หยิบมือเดียวอย่างที่ผมบอกไปครับปุ๋ยเม็ดเนี่ยเราใช้หนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคิดคำนวณหารได้เลยครับหนึ่งไร่เนี่ยมันได้กี่ต้นและเนี่ยหนึ่งต้นเนี่ยต้องใช้กี่หยิบมือเราใช้นิดเดียวครับเพื่อนๆอาจจะใส่สามครั้งต่อหนึ่งฤดูกาลเหมือนหว่านแบบไร่ก็ได้หรือจะใส่เดือนละหนึ่งครั้งก็ได้เหมือนกันเราปลูกน้อยเรามีเวลาดูแลเยอะจะใช้แบบวิธีการนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับส่วนปุ๋ยน้ำก็ฉีดพ่นในปริมาณที่เท่าเดิมครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมมากไปกว่านี้นะครับก็เข้ามาชมศึกษาข้อมูลได้ด้วยตนเองนะฮะในเว็บไซต์ BurinOnline.org ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยในนั้นผมได้รวบรวมทั้งองค์ความรู้เทคนิคต่างๆและรีวิวจากผู้ใช้ปุ๋ยในเครือของจอห์นคอยผมได้รวบรวมไว้ในเว็บไซต์นี้แล้วครับสรุปนะครับการเลือกใช้ปุ๋ยของจอห์นคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยไม่ว่าต้นไม้นี้จะอยู่ในช่วงเวลาไหนก็ตามเราก็สามารถใช้ปุ๋ยของจอห์นคอยได้เสมอครับไม่ต้องเปลี่ยนสูตรก็ได้เพราะมันครบจบใน สูตรเดียวอยู่แล้วมันมีธาตุอาหารครบ สิบสี่ธาตุอาหารครับเพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ยนเปรียบเสมือนคนเราครับจะวัยเด็กวัยผู้ใหญ่วัยกลางคนหรือวัยชราจะเป็นฝรั่งจะเป็นคนไทยจะเป็นคนแอฟริกาหรือคนยุโรปก็จำเป็นต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่เหมือนกันต้นไม้ก็เช่นเดียวกันครับปุ๋ยของจอนคอยมีครบแล้วไม่ต้องเปลี่ยนสูตรแล้วฮะไม่เหมือนกับปุ๋ยตามท้องตลาดที่ต้องเปลี่ยนสูตรเพราะเขามีไม่ครบ สิบสี่ธาตุอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเหมือนกับสูตรนี้ครับซึ่งมันจะเลือกใช้ปุ๋ยเม็ดในสูตรไหนก็แล้วแต่เพื่อนครับชอบ JC หกสามก็ใช้มูลค้างคาวหกสามก็ใช้ทองล้นก็ใช้ได้ผมก็จะยินดีจำหน่ายได้ทุกสูตรครับคุณภาพเท่ากันหมดมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเพื่อนอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นฮะว่าปุ๋ยแต่ละสูตรมันมีคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างกันไปแต่เน้นย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเคยใช้ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดหรือเพิ่งเริ่มใช้เป็นครั้งแรกผมแนะนำควรจะเริ่มประเดิมเรื่องด้วยปุ๋ย JC หกสาม ในการปรับโครงสร้างดินซะก่อนหลังจากนั้นค่อยเลือกเป็นปุ๋ยที่เพื่อนๆชอบใจเลยครับแล้วการบำรุงต้นไม้ของเพื่อนมันจะมีพื้นฐานที่ดีเติบโตได้ไวแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวส่วนปุ๋ยน้ำก็อยู่ที่เพื่อนๆแหละครับว่าเพื่อนๆจะเน้นอะไรถ้าเน้นบำรุงต้นก็ใช้สูตรนี้ถ้าช่วงนี้อยากจะบำรุงดอกให้เกิดดอกผลก็ใช้สูตรนี้ต้นไม้ที่เราเก็บเกี่ยวหัวมันเป็นการบำรุงต้นบำรุงรากก็ใช้สูตรสีเขียวแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเห็นดอกเห็นผลก็ใช้สูตรนี้ครับปุ๋ยน้ำเนี่ยสับแค่สองอย่างครับไม่สามศูนย์หนึ่งก็ F พัดไม่พัดวันก็พัดทูส่วนฮิวส่วนแอคมี่ใช้เหมือนเดิมเลยครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการในการเลือกใช้ปุ๋ยของจอนคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนๆแล้วครับสำหรับปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยน้ำยิ่งเราใส่บ่อยผลผลิตของเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้นต้นไม้มันก็จะมีอาหารได้กินอย่างต่อเนื่องต่อไปไม่รู้จบนั่นเองสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าปุ๋ยของจอนคอยทุกตัวไม่ได้มีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้มากขึ้นแต่คนที่เคยมีประสบการณ์ใช้แล้วผลผลิตดีมันเกิดจากที่ว่าต้นไม้เขาสมบูรณ์ปุ๋ยของจอนคอยทำหน้าที่ในการทำให้ต้นไม้ของเพื่อนสมบูรณ์แข็งแรงตามธรรมชาติของเขาให้มากที่สุดเป็นการเพิ่มศักยภาพให้ต้นไม้เนี่ยได้เติบโตได้อย่างสูงสุดเมื่อต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงมันก็จะผลิตผลผลิตของเราให้ได้มากขึ้นแต่มันจะมากหรือจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของต้นไม้ของเราด้วยนะฮะปุ๋ยของจอนคอยนี้จะช่วยทำให้ต้นไม้มีศักยภาพที่มากขึ้นตามที่มันควรจะเป็นตามธรรมชาติถ้าเกิดเพื่อนๆใช้อย่างต่อเนื่องผลผลิตเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนฮะส่วนจะมากหรือจะน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์พืชของเพื่อนลมฟ้าอากาศระบบนิเวศและอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยส่งเสริมศักยภาพของต้นไม้ให้เติบโตอย่างสมบูรณ์และแข็งแรงครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะฮะจนกว่าเพื่อนๆจะได้ลองใช้ด้วยตัวของเพื่อนๆเองและเพื่อนๆจะเห็นผลที่ชัดเจนเพราะต้นไม้ไม่เคยโกหกเราครับถ้าปุ๋ยดีเดี๋ยวต้นไม้จะให้ผลผลิตเราที่ดีมากขึ้นต้นไม้เขาไม่โกหกเราอยู่แล้วไม่ต้องเชื่อผมครับแต่อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กับตัวเองดูครับทดลองดูว่าปุ๋ยที่ผมแนะนำเนี่ย มันดียังไงสำหรับตัวผมเองผมได้ประสบการณ์แล้ว ผมถึงบอกได้เต็มปากว่าปุ๋ยของจอห์นคอยเป็นปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพ และผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ครับ เรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมได้เล่าแบบคร่าวๆ ไม่ได้เจาะจงเป็นพิเศษ พูดในประสบการณ์ที่แบบทั่วๆไป ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยพิเศษ เพิ่มเติม หรือมีประเด็นนอกเหนือจากที่ผมได้พูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ติดต่อผมได้เลยครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ และผมมองว่าปุ๋ยของจอห์นคอย และตัวผมจะมีโอกาสได้ช่วยให้ผลผลิตของเพื่อนดีมากขึ้นกว่าฤดูกาลก่อนนะครับ สวัสดีครับ